สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอค่ะ กับรถแทรกเตอร์ยันมารุ่น EF494T ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 49 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ ขับเคลื่อน4ล้อ 4WD 2 เพลาค่ะ สินค้าใหม่ของเรากับพี่สีแดงแรงฤทธิ์รถแทรกเตอร์ยันมารุ่น EF494T ค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ และด้านหลังเกาะเป็นผานพวนให้นะ รถสภาพสวยนะคะคันนี้จดทะเบียนปี 59 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะคะ ใส่ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ ตัวนี้เราใส่ยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะเรียกว่าใช้งานกันคุ้มค่ามากๆ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ รถแทรกเตอร์ยันมาขนาด 49 แรงม้านะคะหล่อๆพร้อมใช้ใส่ท่อลั่นปลายไทเทให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยค่ะ 378,000 บาทเท่านั้นนะคะ 378,000 บาทเท่านั้นสำหรับยันม่า49 แรงคันนี้นะคะ ชั่วโมงทำงานน้อยๆนะคะ ตัวนี้ 709 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ระบบเกียร์ค่ะ รุ่นนี้เป็น 9 เกียร์เดินหน้า 9 เกียร์ถอยหลังนะคะ เกียร์หลักแล้วก็ปรับเปลี่ยนเดินหน้าถอยหลังใต้พวงมาลัยค่ะ ขับขี่ง่ายคล่องตัวมากๆนะคะ รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ราคาไม่แพงค่ะ 378,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้ท่านใดมองหายันม่า49 แรงอยู่หน้าร้านมีสินค้าเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ นี่ค่ะ สภาพสวยสีสันงามๆยางใหม่ทั้ง 4 เส้น สำหรับยันม่า49 แรงเดี๋ยวเราชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันนะคะ เรียกว่าสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะคะ กับยันม่า49 แรงคันนี้ค่ะ EF494T นะคะท่านใดกำลังมองหาอยู่สำหรับพี่สีแดงแรงฤทธิ์ขนาด 49 แรงม้านะคะ รถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF494T ค่ะ ตัวนี้มาพร้อมใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผานไถนะคะ ใส่ยางใหม่ให้ทั้ง 4 เส้น รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ แถมท่อลั่นไทเทให้เรียบร้อยค่ะ ล้อลั่นพร้อมลุยในราคาเพียง 378,000 บาทเท่านั้นนะคะ 378,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้นะ ท่านใดมองหาอยู่สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ